อ่าเอาใหม่ดิเมื่อกี้ต้องทำอะไรบ้างนะลืมแล้วเนี่ย
เออให้มะละกอสองลูกกับเอมม่าเอาไม่มีหรอก
ให้มะละกอสองเดี๋ยวไม่มียังไม่ได้ปลูก
ไปที่ปราสาทนาคาเอาไม่ไปหรอก
นาคานาคี
เอาล่ะเราทำผักได้แค่อย่างเดียวเอ้ยเราทำได้แค่อันนี้ทำอะไรไหมเนี่ย
คือมันเริ่มเยอะแล้วนะ
เอาล่ะ
อะไรอ่ะ เอาเราไม่มีเคียวไปโยกเอาเคียวมาดิ
นี่เคียวสุปการ
เคียวสุปการอะไร โอ้
ผมใช้อะไรอ่ะ
ต้องใช้เนี่ยต้นไม้โตหมดแล้วเนี่ย
ขึ้นกล่องขวาขึ้นกล่องขวา
มา เออเออขวาไหนอะ ไม่เคียวเคียวเคียวบวกออฟแล้วมันคงเคียวผมไม่ใช่เหรอ
ไก่ก่อนไก่ก่อน
อ้าวแต่เสียงมันหายไปไหนหมดอะ
อันนั้นบวกออฟแล้วเหรอ
ทำไมมีแต่เสียงแบบนี้วะ เฮ้ยผลผลิตสองเท่าไม่ปกติเวลาเกี่ยวมันต้องมีเสียงแบบฟริ้งฟริ้งไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
ทำไมนี่มันมีแต่เสียงวืดอะ
เดี๋ยวนะแต่ว่าผมยัง
มีไม่มีหรอก
พอแต่ผมเอาไว้นั่นไปตีอยู่นี่หว่า
ไม่มี เนี่ย เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเหรอเขาอัปเดตใหม่เหรอเนี่ย
อะไรอะ
อัปเดตใหม่แบบเคียวแบบ silent เหรอ
เออฮะ
คุณไปตีบวกไซเลนมาเปล่า
ตีบวก เออว่ะเป็นไปได้นะ ไม่อะไรก่อน silent อะไร
เกี่ยวเบาเกี่ยวเบา
งั้นไปไหนก่อนดีนะเพราะว่าต้องรอ
ทำไม
ลิลลี่โตแล้ว
ทำไมไม่ได้นมช็อกโกแลตเข้าใจ
นมช็อกเดี๋ยวคุณอยากได้นมช็อกโกแลตอีกแล้วเหรอ
เนาะ
เฮ้ยมันยังเหลือ
เดี๋ยวไป
วันนี้วันจันทร์
เห็ด
วันจันทร์เราปลูกได้อีกนะเนี่ยจริงแล้วมีอะไรให้ปลูกบ้างวะ ไม่แล้วคุณอยากได้กระเจี๊ยบปะประโยค
ระหว่างนี้ไป
กันเชียง
กันเชียงอะไร ผมขี้เกียจเผาแร่แล้วอะ เพราะถ้าผมเผาแต่แร่แล้วก็ไอผมก็คงไม่ได้ทำอย่างอื่นแล้วล่ะดูจากสภาพ
ชัดเลย
กระเจี๊ยบนี่ต้องใช้เอาไปนั่นไหมครับสุกี้
เออไปอยู่ไปดูต้นไม้ให้หน่อยดูที่ต้นไม้ดิ
ดูต้นไม้
ผมมาเผา stamina ระหว่างรอ
อ่าได้เดี๋ยวด้วย
รออะไรอะรอร้านเปิดเหรอ
รอร้านเปิดครับผมไอ้ที่ทำฟาร์มผมมันอยู่ที่ร้านนะดิ
อ่ะเยี่ยมเลย
กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบไม่ใช้ครับ
เอาขายเลย แล้วเราประโยคใช้ปะ
หายดิ
ใช้เหรอเอาประโยคโยนเข้าไปเลย
ประโยชน์ได้ของมีประโยชน์
ก็คือเอาคุณโยนเข้าไปในถุงนั่นเลยนะแล้วก็ให้ทำเป็นไอ้
ไม่ใช่
วัตถุดิบอะนะเอาก็คุณบอกคุณใช้นี่
ร้านไม่เปิดร้านเปิด9 โมงลืม
เปิดอะไร ชิบหายละไม่พอ
ชายหาดเปิด
คนเราจะชอบน้ำผึ้งกันไหมอะ
ชอบชอบชอบฮะ
ชอบเหรอ น้ำผึ้งเรือเสือผึ้ง ผึ้งอะไรดีครับ
เพิ่งเกิดครับเพิ่งเกิด
ผึ้งเกิดโอเคผึ้งเกิด แล้วคุณเป็นร้านเราประโยคเขาเป็นร้านอะไรอะ
ได้แล้วเขียวทองคำ
ฮะร้านเคียวทองคำอะไร เดี๋ยวเราลิลลี่มาใช้เวลากี่ปลูกกี่วันวะ9 วันไม่ทันแล้ว เก็บเลย
เคียวผมยัง
เก็บไหนวะลืม
เคียวผมยังเงินอยู่เลยนะเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่นี้ หมด
เราเคียวไปอัพเลยวะ
ทำพีพีเอ็กซ์
เคียวเงินก็อัพเคียวครับ
เฮ้ยอัพ pickaxe ขึ้นไอ้นั่นเลยดีกว่าปะ เออเออเออ
คุณออสเมียมอะ
ออสเนียมปะมันจะเท่าไหร่นะออสเนียมห้า
ใช้ hardwood ด้วยมีพอปะ ผมต้องปลูกเท่าไหร่วะสองแปลงเหรอ เออเอ้ย
อย่างเดียวไปเอาไป
quest อุ้ยมีใครมี lobster ไหมครับ lobster lobster ตกที่ไหนมีใครรู้บ้าง เอ้า
เดี๋ยว cutscene อะไร
เอ้า cutscene อีกแล้วเหรอ แซมเขาแบบว่า ร้านรุ่งเรืองเลยตอนเนี้ยแล้วใครมันซื้อเต็มหมดเลยเอ้ย
เออ
super farmer ครับอันนี้ไม่ใช่คนเมืองเราทั้งนั้นเลยนะเนี่ยใครก็รู้นะเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย โอ้ดูนี่สิเต็มไปด้วยกิจกรรมมากมายทั้งหมดนี้ต้องขอบใจเธอเลยนะ โหร้านคือคืนมากครับ น่าทึ่งเลยใช่ไหมล่ะผลผลิตระดับออสเตรเลียของเธอเนี่ยกับผลิตภัณฑ์พื้นบ้านแปลงโฉม ที่นี่สุดยอดเลย ชาวบ้านแถวนี้เขาชอบกันใหญ่เลยนะ ทำไมผมไม่รู้จักสักคนเลยที่อยู่ที่เนี่ยดูดิ ไม่อยากรู้จักสักคนไหมครับ
รู้จัก
รู้จักอะไรโอ้โหเอาจริงนะฉันว่าพวกเราเนี่ยแหละ ริเริ่มกระแสขึ้นมาเลยเพราะว่ามีคนผู้คนจากทั่วทุกสารทิศเพื่อที่จะได้สัมผัสกับสิ่งที่เธอตั้งใจผลิตออกมาโดยเฉพาะนะ วันก่อนฉันแอบได้ยินคนพูดกันว่านี่เป็นนมที่อร่อยที่สุดที่พวกเขาเคยกินมาเลยล่ะโหเนี่ยแหละนมไม่ผ่านพาสเจอไรส์ กินทีท้องเสีย
ฮะ ฮะ
โอ้มันส่งตรงมาจากฟาร์มเธอใช่ไหมล่ะน่าภูมิใจนะเนี่ย อืมเหมือนใบหยกจะเป็นคนรีดนมนะนั่นนะ ใช่ปะใบหยก อ้าวแล้วกูติด cutscene ใครเนี่ย
เออไม่เรานมช็อกโกแลตทำมาจากไหนนะ
และทีนี้เขาก็พูดว่าถุงเท้าอีกข้างอยู่ไหนอะ
ก็วัว วัวน้ำตาลไง
ฮะ ฉันตามไม่ทันอะ ทีนี้เขาก็พูดว่าถุงเท้าอีกข้างอยู่ไหนไง มันเป็นแบบเป็นมุกอะ ไม่เข้าใจครับ ขำอยู่คนเดียวด้วย เอออ๋อตลกตลก <laughs> เฮ้อตลกตลกมากเลยเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
รู้จังเลยรู้จังเลย
เออเออแต่เธอพี่คิดว่ามันตลกไม่ใช่เหรอ ก็นะเธออยู่ที่นั่นน่ะแหละถึงจะรู้อะ โทษทีนะเบนแต่ฉันไม่เคยคิดว่ามันจะตลกสักเท่าไหร่ ฉันไม่คิดว่ามุกเป็นมุกเลยด้วยซ้ำอะ เพราะไม่รู้สิมันไม่รู้ว่าจะขำตรงไหนอะอันนี้เบนนี่ไซโนะเนี่ย อะไรนะหมายถึงว่าเออเอ้ยมันนี่มันมุกนะเนี่ยฮะ อยากฟังอีกรอบไหมฉันเผื่อจะ get มากขึ้นอะฟังรอบที่สองอะไรเงี้ย ก็ไม่ไม่ไม่ขอบคุณนะขอร้องละฉันมีงานมีการต้องทำนะ อ้าว
ของคนยัง cutscene ไม่จบเหรอ EXcalibur
ใช่ผมมี cutscene เพิ่มมาดิ
อ๋อ
โอ้โหโดนเปลี่ยนทักด้วยฮัลโหล ชิบหายละคนเขามาซื้อของ
แล้วของผมมัน
อยากฟังเรื่องตลกไหมล่ะ
จบแล้ว
ไม่อยากครับ ไม่อยากครับเดี๋ยวปิดร้านกันอีก หมดละ ทีเดียวซื้ออะไรที่มันปลูกที่มันโตภายใน5 วัน ดอกพุธเหรอ หัวไชเท้าแดงโต6 วัน
ของคุณรหัสอ่ะ
ดอกพฤหัสไม่มี เฮ้ยเดี๋ยวนะ5 วันมันพอปะเนี่ยชิบหายละ ซื้อข้าวสาลีไหมเออปลูกข้าวสาลีเดี๋ยวาสองแปลงเท่าไหร่นะ48
อ่าข้าวสาลีนะฮะ
เออเกิดไปโก้คันปะล่ะ ไม่แล้วเข้าเหรอเนี่ย
เออโกคันเลยฮะ ไม่น่านะไม่น่ามีไม่รู้จักโกคันคืออะไร
ไม่น่าเอ้าแล้วกูออกมากูเจออะไรเนี่ย โอ้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาร่วมประชุมในวันนี้นะ วาระประชุมวันนี้ก็คือการจัดให้มีการทำความสะอาด
เอาคนในคันกินทั้งวัน
สุสานในครั้งถัดไป อย่างนี้ทุกท่านทราบกันอยู่แล้วฝนตกหนักมากเหมือนจะทำให้สิ่งปฏิกูลของเราอุดตันท่อด้วย พาโบกับน้องชายทำงานอย่างหนักเพื่อทำความสะอาดท่อระบายน้ำรอบๆเมืองเรานะต้องขอบคุณพวกเขาเลยเราเลยไม่มีอุทกภัยที่รุนแรงอะ งบประมาณของฤดูกาลนี้จะถูกนำไปซ่อมแซมหลังคาที่รั่วซึมของศูนย์ประชุม ในวาระการประชุมครั้งที่แล้วเนี่ยสุสานมีตะไคร่น้ำขึ้นเต็มหมดแล้วก็ต้องขอยอมรับตรงๆเลยว่า ฉันต้องการอาสาสมัครเพิ่ม พี่น้องชาวเกาะของเรามีใครอยากสมัครไหมไม่ใช่ผมแล้วคนหนึ่งอะ มีงานการต้องทำโอ้เยี่ยมไปเลยขอบคุณทุกคนมากเลยนะงั้นพรุ่งนี้10 โมงเช้าเลิกการประชุมเอ้า เออ ผมกลับก่อนได้ไหมครับดัมเบิลดอร์เออเดี๋ยวพาโบอย่าเพิ่งไปเออดีผมไม่ใช่พาโบ เอ้าทำไมเรายังอยู่ด้วยวะเนี่ย ผู้ชายที่อยู่ตรงนั้นนะคอยเป็นอาสาสมัครคนแรกเสมอเลยนะ ฉันเป็นเด็กหนุ่มที่มีน้ำใจดีจริงๆเลย เอาล่ะไอ้ลูกชายไปกินซุปปลาอุ่นของฉันก่อนเลยฉันทำไว้เยอะมาก ชวนไปกินข้าวซะด้วยอ๋อขอบคุณมากครับท่านเทศมนตรีผมแค่พยายามมีส่วนร่วมนะผมแค่มีเวลาเหลือเฟือนะแต่ผมมีเวลาไม่เหลือเฟือนะ ให้อภัยผมด้วยนะครับที่ช่วยอะไรเป็นมากกว่านี้ไม่ได้ ดูเธอสิ ถ่อมตัวจังเลยนะ ตอนนี้เธอไม่คิดแบบนั้นแล้วดูสิ่งที่เธอมอบให้กับชุมชนเราสิเธอทำเยอะมากเลยนะตอนนั้น อ๋อช่างเป็นวิธีที่ชาญฉลาดในการมองสิ่งต่างๆ การรับฟังมุมมองต่างๆจากผู้คนที่ประสบความสำเร็จเป็นเรื่องที่ดีเสมอนะครับ อืม เธอนี่ชมตลอดเลยนะเนี่ย <laughs> อ๋อ นั่นมันพาโบนั่นแหละ กี่โมงกี่ยามแล้ววะเนี่ยกูโดน cutscene ดักทุกที่เลย เออผมต้องการกุ้งล็อบสเตอร์3 ตัวครับ มีใครรู้ไหมว่าไปหาที่ไหน มีใครรู้ไหม
เออ ตกตามน้ำแบบว่าเจอมั้ง
ตกตามน้ำน้ำที่ไหนล่ะ
ไม่รู้ครับ
ทะเลสาบทะเลทรายเหมืองอะไรเงี้ยเออ มีไหม
เออไม่ได้ตกปลามานานเราอยากไป
โอ้แย่เลย แล้วคนตกปลาวันนี้บิดซะด้วย แล้วพี่หยกทำอะไรครับ
ก็เก็บของใต้น้ำ
คุณลองตกปลาไหม
เป็ดเพิ่งเอาไปอัพเมื่อกี้
มะเฟืองนี่คุณชัยป่ะเนี่ย
อ่ะเยี่ยมเลยอะไรนะ
มะเฟืองคุณชัยป่ะ
มะเฟือง มะเฟืองมะเฟือง ใช้ไหมหมายถึงไงครับ
หมายถึงว่าผมเอาไปทำเมล็ดได้ไหม
ได้ครับได้ จริงอะไรที่มีก็ไปทำได้หมดแหละ
เอางั้นเอาเลยแต่ว่า
ไม่ได้ใช้สักอย่างหรอก
เออแต่ว่าเหมือนสาหร่ายจะหมดนะ
ฮะสาหร่ายอะไร
สาหร่ายเขียวๆอ่ะ
อ๋ออันนั้นไปเรียกประโยคเลย
งั้นก็ให้ประโยคทำงานแล้วกันนะสาหร่ายเขียวๆอ่ะ
เฮ้ยผมเอาเบ็ดไปอัพเอ๊ะหรือผมเอาเบ็ดไปให้ใครวะผมไปให้สุการสุปการนี่หว่า
เยอะไหม
ชิบหายแล้ว
เอาเรียกคืนปะเรียกคืนปะ
ได้ปะวะตามหาเครื่องมือที่หายไปเคียวเงินอ่ะไม่ใช่เคียวเงินนี่ผมนี่ไปอยู่ที่ประโยค
จะโดนบีบ
ไม่รู้เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันตอนนี้ขอเปิดหีบก่อน
เมื่อกี้ผมขึ้นในกล่องไปแล้วนะ
อะไรนะ
ขึ้นกล่องหมดแล้วนะอุปกรณ์อะ
ใช่ใช่แต่ว่า ของสุปการไอ้นั่นมันอยู่กับสุปการอะดิ น่าจะขอน่าจะเอาคืนได้ปะ ถ้าไม่ได้นี่ซวยเลยนะ quest นี้ไม่มีทางเสร็จเลยนะ แล้วก็จะหมดเวลาไป <coughs> ศิลปะวัตถุโบราณ มีค่าเหลือขนาดนับ แหวนนี่มันเอามาใส่ได้ปะวะเนี่ย อืม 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 เอาของเต็ม กลับมาอีกทีคงไม่ทันแล้วล่ะ
งั้นทำแค่นี้แล้วกัน
ไม่เอาแล้วนะ cutscene ดักตบอะผมจำได้เลยว่าเขาก่อนนี้เปิดดูนี่ cutscene เป็นร้อย ว่าผิดที่ซะด้วยเรา เอาเราดูซิบริจาคอะไรได้บ้าง พิพิธภัณฑ์ของเรานั้น แหวนกาโนไดอะไรเนี่ยไม่รู้ว่ายัดยัดไป อืมโอเค รางวัลเดี๋ยวค่อยเอาแล้วกัน ทันไหมเนี่ย ร้านปิดกี่โมงนะ4 โมงหรือ5 โมง เปิดอยู่
ยังไม่รู้นะ
อ่ะเหมือนจะไม่รู้นะไม่อยากรู้ป่ะครับ
รู้ครับ
รู้เหรอ
รู้รู้
แมลงวันนี่คุณใส่กล่องไหนนะ
แมลงวันเอาไปทอดกินครับ
เอา งั้นก็ใส่กล่องไว้ขวาสุดแล้วกันแล้วใครอยากเอาไปทอดก็ไปทอด
เดี๋ยว
นะ
แปลก
ไม่ใช่เหรอ ผมต้องการในสาหร่ายพวงองุ่นนะประโยค
ๆโอ้ย
มีปะมีปะ
ถามประโยคเลยมันไปเก็บมาจากในนั้นไม่ใช่เหรอแต่ใต้น้ำอ่ะ
กำลังไล่ไล่เก็บอยู่
เออพวงองุ่นนะไม่ใช่สาหร่ายเขียวๆมันปกตินะ
สาระเขียวๆเอาด้วยไปเนี่ย
เออไม่เอาพวงองุ่น
เอาพวงองุ่น สาหร่ายอะไรเป็นองุ่นวะ
เออสาหร่ายองุ่นไง
โอ้ย สาหร่ายองุ่นเหรอ แล้วมีสาหร่ายมะเฟืองปะ
มาเฟืองว่ะเฮ้ย
ทันปะวะ ไม่ทันละ5 โมงแล้วโอ้ย
เดี๋ยวร้านปิดแล้ว
วันๆไม่ได้ทำอะไรเลยตรง cutscene ดักตบสาม cutscene แล้ววันเนี้ย
แต่ว่าเราก็ซื้อเสื้อผ้ามาเพราะเรา
ไม่กี่วิป่ะ
ซื้อเสื้อผ้าดิ
ต้องใส่เสื้อผ้าบ้างปะใช่ปะ
ใส่ดิใส่ดิ
เอออยู่ในน้ำเพราะเราต้องใส่เสื้อผ้าปะวะ
จริงจริงนะฮะ
คุณพูดจะเป็นระดับสี่ป่ะ
ในน้ำเหรอ
เออในน้ำ
แปลกๆว่ะ
<laughs> อันนี้ละกันอันนี้ละกันสีดำสีดำ เออเราก็จะไม่โป๊เปลือยแล้วเป็นไอ้โป๊เปลือย
เฮ้ยเป็นชีเปลือยเนี่ย
เออเราก็ไม่โป๊เปลือยที่มีแต่หางละ
โอ้ยชัดเลย อนาจารปะ
จริงจริงประโยคอะนะ
อืมนะ
ไม่ก็ประโยคลงน้ำประโยคก็ไม่ใส่เสื้อผ้าไม่ใช่เหรอ
เออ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  เฮ้ยวันนี้วันจันทร์นี่หว่ามัน
ใช่ปะประโยค
reset การให้ของ
หมุนหยิบแป๊บนึง
อ่า ต้องไปหาคนอีกแล้วเนี่ย เอาล่ะดูสิ ไหนๆวันนี้มันก็ cutscene ทั้งวันแล้วไปทำอย่างอื่นและให้ของแล้วก็เลยดีกว่าวะ ให้อะไรเดีย
อม
ดอกไม้ เข้าไปดูในเว็บฟัน ฟันลบมาแล้วก็ไม่ค่อยมีเมืองที่เติบโตอย่างแบบมั่นคงแบบเราเลย เธอทำดีมากเลยอุ้ยสุดยอด เอาดอกไม้ไปครับ นี่หัวใจกี่ดวงแล้วเนี่ย ชวนออกไปเดินเล่นดีกว่าไปไหนดี ขนมไม่เอาอ่ะเขาก่อนโดนนั่น ไปห้องสมุดปะเออไปห้องสมุดเดี๋ยวเอ๊ะมันมีอย่างอื่นไหมวะ อ่าห้องสมุดห้องสมุด แล้วถ้าคุณมาคุณจะเห็นผมอยู่ห้องสมุดปะ
เออ
ฮะ
ไม่เห็นเหรอ
ไม่รู้ว่ะ
ไม่รู้
เอ๊ะผมเหมือนเคยรู้สึกเหมือนเคยมาห้องสมุดแล้วหรือเปล่าวะ
สละองุ่น
เอาเราเรียบร้อยครับวันนี้คนหนังสือมาหมดละ
อ่ะขโมยหมดเลยเหรอ
เออฮะวันนี้ความสุขมากเลยขอบคุณมาก เอาว่ะหัวใจเพิ่มปะเนี่ย เดี๋ยวนี้มันเพิ่มความสัมพันธ์ง่ายมากเลยนะง่ายเกินไปซะหน่อยด้วยซ้ำบางที เอาทุ่ม20แล้วเหรอ แย่ละ
ครับ
เดี๋ยวนะ เอาวันดีประโยค ผมต้องไปเอาเครื่องมือคืนก่อนดีกว่า
แรงองุ่นได้มาแค่ห้าอันเอง
ช่วงนี้ใครอัพของอะไรได้ก็รีบๆอัพนะครับ
ไม่เป็นไรก็ มันไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นหรอกเพราะว่ามันก็อยู่กับ ผักที่บ้านด้วย
เดี๋ยวนะเราต้องขอช่วยเครื่องหาเครื่องมือให้หน่อยเฮ้ยไม่มีจริง
เอา โดนสุปการหัวเปล่าเนี่ยหัวไปแล้วเหรอ
ใช่ป่าวะ เอ้ยหรือมันไปอัพหรือมันอัปเกรดอยู่วะ
เราไม่รู้อะ
เอานี่จำไม่ได้นะ แต่มันจะทำอะไรไม่ได้ละ
ที่คุณอัปเกรดไว้คือไอ้นั่นไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ
เออมันคือสวิงนี่ว่ะชิบหายแล้ว มีใครมีเบ็ดไหมครับ
เป็ดอยู่ในร้านอัปเกรดอะ
ผมเพิ่งไปอัพเมื่อกี้
โอ้โหตายห่าละ
เป็ดผมอยู่ร้านอัปเกรดอะ
เอออย่างงี้จบวันเนี่ยต้องคืนของก่อนนะเนี่ยเอ้ยจบสัปดาห์ต้องคืนของก่อนนะไม่งั้นนี่ เน่านะเน่าในนะ
มีประสบการณ์เข้าเกมมาส่งของก่อน
เออ
แต่แล้วอีกคืนหนึ่งผมน่าจะได้มั้งผมน่าจะเสร็จ พรุ่งเนี้ย
ก็ต้องลอง
ไอ้เบ็ด
ดูว่า quest มันกี่วันวะ ไม่ใช่นี่ดิอยู่ไหนเนี่ย quest โห ชิบหายแล้วมี cutscene ดักตบอีกเพียบเลยตอนนี้ จะรอดไหมเนี่ยกู คำขอร้องของชาวเมืองอีก2 วันอะ เอลิก้าต้องการไข่เหรอ โอเค แล้ว quest ยักษ์นี่ยังไม่ได้ทำเลยนะไอเอาของให้กงอะ
ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายไม่ มันหาจากไหนอะ
ซื้อเอามั้ง อืม เราต้องต้มอะไรเพิ่มไหมครับ หรือยังไม่ต้องก่อน
อืมไม่รู้
มันเหมือนจะไม่มีอะไรที่ต้องต้มตอนนี้ปะ
ถ้าแปลงไอ้แปลงเนี่ยคือถ้าเราขุดผิดตำแหน่งนี่เราสามารถเคาะมันกลับไปเหมือนเดิมได้ไหมหรือว่าเราก็ทำไม่ได้ปล่อยมันทิ้งอย่างนั้น
ใช้ต้องใช้ pickaxe ทุบทุบให้มันจะกลับเป็นดินแบบเดิม
อ๋อ เอาว่า pickaxe อยู่อีก4 วันงั้นก็
โอ้ โห
หน้าที่เป็นอย่างนั้นไปก่อนแล้วกันนะ
ยาวๆยาวๆ pickaxe ผมก็ไปเหมือนกัน
เอาล่ะก่อนนอนก็ขอดูหน่อย พยากรณ์อากาศวันนี้
แล้วนี่ตาข่ายจากแมลงของใครวะเนี่ย
ไม่รู้อะผมยืมใครมาไม่รู้แต่ผมคืน
นะครับเออ
โอ้โหยืมใครมาก็ไม่รู้แม่งเลย
ไม่ใช่ของผมอ่ะเดี๋ยวของใครไม่รู้
ไม่ใช่ของผมผมอัพอยู่อะ
สุปการอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
ถ้าไม่ใช่ของประโยชน์ก็ของสุปการนะ
ไม่ใช่ของคุณนะสุกี้
ไม่ของผมอยู่ในมือ
โอ้โห
แล้วกงปิดกี่โมงอะ
แม่งเอ้ยเบ็ดหายไป
ฮะ
อะไรนะ
กงอะไร
ตีบวกอะตีบวกอะ
ไม่น่าปิดปะ
นอนเลยแล้วกัน
เดี๋ยวตีบวกเขาไม่ได้ตีกับกงอะไรเนี่ย
ตีกระกง
กงไม่ได้ตีบวก
เอาพี่กง
ไม่รู้ว่านอนละ
ตีบวกกับใครนะ
เฮาบรีหนึ่งหัวใจ
เดี๋ยวดำน้ำเวล6
จากใครวะเบนอีกหนึ่งหัวใจงงจัดมันมาจากไหนกันเนี่ย
วะ ดำน้ำตันแล้ว
ต้องฟาร์ม20,000
ชัดเลย
เราต้องเปลี่ยนหน้าที่กันแล้วปะวะ